เป็นคนแบบอบอุ่นดูเป็นคน take care ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแนวนั้น
อืม
แล้วดาวจำตัวก็ไปอยู่ในเรือนคู่ดาวคู่อยู่ในเรือนเราแสดงว่าคุณจะต้องมีห่วงช่วงเวลาที่คุณรักเขาเขาไม่รักคุณนะเขารักคุณคุณไม่รักเขาจนกระทั่งคุณเจอคู่ที่ เป็น uncle เป็นลุง
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนที่แก่สลับเด็กแปลกๆแก่ตอนเขาอยู่เขาเองพอมาอยู่กับคุณกลายเป็นเด็กนะแต่บางทีคุณก็เลยวัยอารมณ์ที่จะรับเรื่องแบบนี้ก็แปลกนะ องค์ประกอบของตัวคุณกับคู่เนี่ยมันก็จะอยู่กันแบบแบบเพื่อน ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนะครับ
ลักษณะทรง uncle ไหมคะ
อืมถ้าความหมาย
ดูเป็น daddy อ่ะ
ถ้าถ้าความหมายที่อาจารย์พูดเนี่ยตามความคิดที่ออกมาอาจจะคิดว่าน่าจะเป็นแบบแนวแบบเป็นไม่คือไม่ได้รูปร่างแก่
อืม อืม
แต่อาจจะเป็นเหมือนความรู้หรือว่าความคิดความอ่านหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็เป็นเป็นแนวแบบว่าเหมือนถามอะไรเขาก็รู้อะเอออะไรแบบเนี้ยอาจจะเป็นแก่วิชาการหรือแก่ความรู้หรือเปล่า
ความคิดความอ่าน อ่า อ่า แต่ไม่ได้แก่ด้วยอายุ ไม่ได้ต่างกัน
แต่ไม่ได้แก่ด้วยอายุเพราะอายุต่างกันแค่สองปีอืมเขามากกว่าเราสองปีเออ
อ่า ค่ะ อ่าก็เป็นคู่ชีวิตที่ที่ตอบโจทย์ตรงกันกับชีวิตที่เราต้องการในฝันเลยไหมคะ
ก็ตรงนะเพราะว่าชอบผู้ชายอบอุ่น
อ่า
ชอบผู้ชายอบอุ่นชอบผู้ชายดูแล take care
คุณคุณพ่อไมโครเวฟเออ
เออรักเรา คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็น
อ่า
ก่อนไปทำงานค่ะ สามีแต่งตัวให้ค่ะ ผูกโบให้
เป็นคนแบบอบอุ่นดูเป็นคน take care ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบแนวนั้น
อืม จริงๆก็สเปคผู้ชาย เอ้ยผู้หญิงหลายๆคนนะคะ <laughs> ผู้ชายที่ดูอบอุ่นแบบนี้
อืม